สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซินแสดังผ่าดวงเมืองจากนี้เตือนให้ระวังภัยบางอย่างจากฆาตกรเงียบวันที่ 4 เมษายนนายชนม์ทรรศน์ ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าได้วิเคราะห์เรื่องของโรคภัยจากไวรัสโคโรนา 2019 กลายพันธุ์เป็นไวรัสโควิด -19 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในปี 2020 แต่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2019 ปีกุลธาตุดินเป็นปีที่มีเรื่องของแพทย์พยาบาลที่จะต้องเข้ามาแก้ไขโรคภัยให้กับมนุษย์ที่เกิดเพศภัยเกิดขึ้นจากข้าศึกที่จะทำลายปอดมนุษย์ด้วยไวรัสเพื่อทำลายการเดินทางหายใจให้เกิดความล้มเหลวทำให้เสียชีวิตเหมือนเป็นฆาตกรเงียบที่พร้อมจะทำลายและแพร่พันธุ์กระจายไปทั่วทั้งโลกแต่ระยะปี 2019 ที่มาอยู่ในช่วงรอยต่อปี 2020 สิ้นสุดเดือนมีนาคมเป็นระยะปี 2019 ตามหลักโหราศาสตร์จีนซินแสเข่งกล่าวว่าแต่เดือนเมษายนก็ยังถือว่ายังไม่ผ่านแต่อาจจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเพราะคนไทยประมาทไม่พร้อมใจการแก้ไขในเหตุที่จะเกิดขึ้นและคงนึกไม่ถึงว่าเชื้อร้ายแรงแพร่กระจายและฆ่าคนได้ตลอดตราบใดที่ไม่ร่วมมือกันป้องกันให้ความรุนแรงขยายตัวอย่างไม่รู้จบและการบังคับของภาครัฐไม่เข้มงวดเป็นโทษที่จะทำให้เชื้อร้ายกลายพันธุ์เพิ่มความรุนแรงมากจนมนุษย์ตายเป็นแสนความจริงตามดวงประเทศต้องมีเศรษฐกิจที่ดีเพราะดวงเมืองดวงโลกตั้งไว้แบบนั้นเป็นปีแห่งความพยายามความอดทนตั้งใจและปีแห่งธาตุทองที่จะสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้นแต่ไม่คิดว่าอุปสรรคที่มาทำลายเส้นทางที่จะมุ่งสู่เป้าหมายแห่งเศรษฐกิจจะทำให้เกิดความล้มเหลวเกิดขึ้นเพราะโรคร้ายโควิด -19 ทำลายทั้งชีวิตมนุษย์และเศรษฐกิจบ้านเมืองให้วิบัติคนที่จะต้องเป็นผู้นำของรัฐบาลก็เข้าจังหวะดวงตกกับความวุ่นวายทางการเมืองในรัฐบาลฝ่ายค้านโจมตีเพื่อล้มรัฐบาลและนอกสภาต้องการปลุกม็อบนักศึกษาบวกกับโรคร้ายโควิดร่วมประสานประดังเข้ามาจนนายกประยุทธ์เกือบเสียศูนย์หากประคองตัวได้ไม่ดีมีโอกาสที่จะทำให้รัฐบาลล่มเพราะไม่ใช่นายกคนเดียวมีรัฐมนตรีหลายคนที่อาจจะทำให้รัฐบาลล่มได้เหมือนกันจับตาเดือนมิถุนายนนี้ว่าจะอยู่หรือจะไปซินแสเข่งกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ